อาหารทำเป็นตัวเชื่อมนะ เป็นตัวเชื่อมศาสนาให้มีความใกล้ชิดกันมากขึ้น
กะคะเมนูที่คนมาร้านกะแล้วจะต้องสั่งเนี่ยมีเมนูอะไรบ้างคะ
มีนาซิดาแก ถ้าเป็นแบบดั้งเดิมก็คือข้าวเหนียวมัตตบะ
อืม งั้นเดี๋ยวจัดมาให้พวกหนูสักชุดหนึ่งเลยแล้วกันค่ะ
ได้ค่ะ ชื่อร้านอาหารไทยอิสลามโภชนา ปีนี้ปีที่ หกสิบหก เปิดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย แล้วก็ร้านขายนาซิดาแก ขายข้าวเหนียว น้ำชา ก็คืออาหารเช้าทั่วไป ส่วนใหญ่ก็คือคนดั้งเดิมที่เคยแบบ เคยทานตั้งแต่เล็กๆ จนตอนเนี้ยที่มากับพ่อกับแม่เล็กๆ ตอนนี้ก็คือโตมีครอบครัวก็ยังมากินอะไรอย่างเงี้ย คือสูตรก็คือเมื่อก่อนเป็นยังไง ตอนนี้ก็คือเป็นอย่างนั้นนะคะ เพราะร้านอาหารเช้าส่วนใหญ่ จะทำให้คนมีโอกาสได้นั่งคุยกันนานๆ
นี่นะคะก็คือชุดเซตที่กะได้พูดไปก่อนหน้านี้มาร้านนี้จะต้องได้กินสิ่งเหล่านี้ค่ะจริงๆนะคะคือข้าวเหนียวอ่ะมีสี่ถึงห้าสีด้วยกันก็คือห้าสีก็ห้ารสชาติอะเนาะแต่ว่าวันนี้เรามาเรากินได้แค่สองอย่างก่อนเพราะว่าเยอะมากจริงมันเยอะจนเราไม่รู้จะเลือกกินอะไรดีเราก็เลยต้องเลือกกินอย่างนี้ก็คือเป็นเมนูที่พวกกะแนะนำมานะคะเห็นหลายคนพูดมาว่าถ้ามาร้านนี้แล้วต้องมากินนาซิดาแก่แล้ววันนี้เราก็จะมากินกันว่าเฮ้ยทำไมมาร้านนี้แล้วต้องมากินนาซิดาแก่ เห็นไหม เห็นไข่ไหม อืม ข้าวอะให้ความรู้สึกเหมือนข้าวเหนียวใช่ปะพอกินเข้าไปอะลึกๆอะมันเหมือนกินข้าวที่เป็นเมล็ดเมล็ดมันจะรู้สึกกรุบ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 ที่ไม่ใช่แบบไม่ใช่ข้าวไม่สุกอะแล้วรสชาติคือมันมันติดหวานมันอร่อยมันโอเคเลยแบบหอมกลิ่นน้ำกะทิมากๆพอกินเข้าไปแล้วบวกกับข้าวที่มันเป็นเมล็ดเมล็ดเรียงกันน่ะ
แบบไม่มีวันหยุดประจำอะค่ะที่ร้านจะเปิดทุกวันตั้งแต่ ห้านาฬิกาถึงเที่ยงตรงค่ะ